นี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง ideakaset วันนี้นะคะ จะมาตอบคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องน้องกุ้ง นะคะ มีคำถามที่ถามเข้ามาว่าในส่วนของการกินอาหารของกุ้งเนี่ยนะคะ ถ้าน้ำเย็นเนี่ยจะมีผลต่อการกินอาหารของกุ้งไหม นะคะ ดังที่เคยได้ทำคลิปไปแล้วนะคะว่า อุณหภูมิเนี่ยนะคะมีผลต่อ การใช้ชีวิตของสัตว์น้ำนะคะ ถ้าอุณหภูมิที่ ต่ำนะคะ สัตว์น้ำเนี่ยจะกินอาหารน้อยลงนะคะ ในมื้อนั้นเนี่ยนะคะเราอาจจะลดอาหารลงประมาณครึ่งหนึ่งเลยก็ได้นะคะ หรือนะคะในกรณีที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ เช่นช่วงนี้มีฝนตก เป็นบางพื้นที่แล้วนะคะ แล้วก็มีลมที่แรงมากๆเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะลดอาหารได้เลยนะคะ ก็คืองดในมื้อนั้นไปได้เลยนะคะ เพราะว่า เขาอาจจะกินแต่ว่ากินในปริมาณน้อย หรือนะคะอาจจะไม่กินเลยก็ได้ในมื้อนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอาหารที่เราให้ไปเนี่ยจะ ไปสร้างนะคะปัญหาให้กับสัตว์น้ำมากกว่าที่จะสร้างประโยชน์ให้กับสัตว์น้ำนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย